เรื่องราวของคนขวางโลก 5 นิสัยของคนขวางโลก Soraya joy3978 กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คนขวางโลก หมายถึง คนที่มักจะคิดว่ามีความคิดเป็นของตัวเอง ความคิดตัวเองถูกต้อง ทุกคนต้องเชื่อ ต้องฟัง สิ่งที่ตัวเองพูดออกมา มีความคิดที่แตกต่างไปจากคนอื่น ขัดแย้งคนอื่นตลอดเวลา คนรอบข้างที่ได้ฟัง รู้สึกอึดอัด ไม่อยากอยู่ใกล้ เกิดความรู้สึกเพลียใจ เหนื่อยใจที่ต้องรับฟังความคิด ที่มีแต่การขัดแย้ง และมีแต่ด้านลบ เถียงเอาชนะทุกคำ เถียงหัวชนฝา 5 นิสัยของคนขวางโลก ชอบพูดขัดคอคนอื่นไปทุกเรื่อง แบบไร้เหตุผล ไม่ว่าใครจะพูดอะไร จะทำอะไร ชอบคิดเห็นตรงกันข้ามแทบจะทุกเรื่อง โดยไม่มีเหตุผลที่จะเถียง ที่จะขัดคอคนอื่น ต้องการเอาชนะ ไม่สนใจว่าจะถูกหรือผิด ขอแค่ให้ได้เถียง ได้โต้แย้ง แล้วรู้สึกชนะ รู้สึกว่าเหนือกว่า โดยไม่สนข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ไม่หยุดที่จะโต้แย้ง จนอีกฝ่ายต้องยอมแพ้ ต้องหยุดเสียเอง ไม่รับฟังความคิดเห็นของใคร ความคิดของตัวเองถูกต้องที่สุด ใครอธิบายยังไง ก็ไม่เปิดใจรับฟัง เชื่อมั่นในตัวเองสูง หากลองได้เชื่ออะไรแล้ว ก็จะเชื่ออยู่แบบนั้นตลอดเวลา คิดหลายเรื่องสารพัด เอามาปนเปกัน พยายามเอาทุกเรื่องมาผสมกัน มั่วไปหมด ซึ่งบางครั้งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่เลยสักนิด ฟังแล้วงง ปวดตับ คุยเรื่องอะไรกันแน่ ตอบไม่ตรงคำถาม ถามอีกอย่าง ตอบอีกอย่าง เช่นถามว่า กินข้าวหรือยัง คนขวางโลกก็จะตอบว่า ไม่เห็นหรือไง ทำอะไรอยู่ ถามมาได้ แค่ตอบว่ากินแล้วหรือยังไม่กิน ก็รู้เรื่องแล้วทั้งคนถามและคนตอบ